วัสดีครับผมตัวนี้ครับ จะเป็นตู้ฮอตโหลดนะครับ ขึ้นรถแห่ครับผมตัวนี้ครับ รถแห่นะครับ มีปากครับ ด้วยเลยครับผม สีอย่างงามครับผม ใบละ 4,000 บาทครับผม ใบละ 4,000 บาท สนใจกะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม นี่ครับ ปากโหลดครับผม ขึ้นรถแห่ครับ ดังครับ ดัง แน่นหนาเลยครับ ปากอย่างหนาครับ อย่างสวยเลยครับผมนี่ ตัวนี้เขาก็สิกำลังลงสีกันครับ ตัวนี้ครับ จะเป็นตู้ละดอกครับ ปากโหลดครับ เป็น BV ครับผม ตัวนี้จะเป็น BV นะครับ พ่นสีครับผม นี่ครับ ตัวนี้งานเขาเรียบร้อยแล้วครับ ติดตะแกรงเรียบร้อยครับผม ตัวนี้จะเป็นสิงห์เทอร์โบครับผม ตัวนี้ครับ 21 นิ้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น 18 นิ้วครับ เป็นเทอร์โบครับ เทอร์โบตัวนี้จะเป็นรุ่นนี้ครับผม รุ่นนี้นะครับ นี่ กำลังโป้กันครับ โป้เข้าขอบเหล็กครับ ตัวนี้ งานจะเป็น BV ครับผม กำลังขึ้นงานกันครับ นี่จะเป็น BV นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์ 0630324094 ครับผม หรือจะติดต่อทาง Facebook ได้ครับ Facebook นะครับ ช่างเอ็มคนเดิมครับผม ทักแชทเข้ามาเลยครับ รายละเอียด เขาจะส่งรายละเอียดให้เบิ่งครับ ผม หรือจะสั่งตามขนาดได้ครับ ขึ้นรถแห่ครับผม ครับผม สวัสดีครับ